สบายดีมื้อนี้กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะทุกคนกับช่องสาวอ้วน Channel หรือว่าสาวลาวนั่นเองเนาะมื้อนี้น้องอ้วนกะ มีโอกาสหรือว่าถือว่าเป็นวันหยุดเนาะน้องอ้วนหยุดเครื่องมือเนาะน้องอ้วนก็เลยแบบว่า มานั่งเล่นสวนเนาะเห็นบรรยากาศมันดีเนาะแบบว่าลมเย็นดี คือบรรยากาศสิ่งแวดล้อมทุกอย่างคือดีเบิดเลยเนาะทุกคนก็สิแตกต่างกับการที่เฮาอยู่ในห้องเนาะยามหน้าร้อนหรือว่าหยังแบบนี้อ้วนก็เห็นคนมานั่งเล่นหลายเนาะ อ้วนก็เลยแบบว่าโอ๊ยจังใดจังใดก็หยุดเลยเนาะทุกคน อยู่แต่ในห้องก็บ่ไหวเนาะมันร้อนก็เลย ตัดสินใจเลยแหละนั่งรถมามานั่งเล่นอยู่แบบนี้แล้วเนาะคือ น้องอ้วนมานั่งเล่นนี่ก็ค่อนข้างแบบว่าคนก็สิหลายอยู่เนาะแต่ว่ามองน้องอ้วนนั่งนี่คือบ่มีคนเด้เนาะทุกคนเนาะคือบ่มีแต่ว่าสิมีคนรอบๆที่วิ่งเล่นอีหยังแบบนี้เนาะ แต่ว่าน้องอ้วนรู้สึกว่าที่น้องอ้วนนั่งเนาะ ข้างล่างน้องอ้วนที่เป็นสะพานนั่นน่ะนะ น้องอ้วนรู้สึกว่าเขาสิก่อสร้างเป็น เอ่อ สะพานหยังอะรถไฟหรือว่าอิหยังสักอย่างเลยเนาะถ้ามีโอกาสหรือว่าอิหยังน้องอ้วนก็สิไปรีวิวให้เบิ่งเนาะก็บ่ไกลจากนี่ก็อยู่ติดกันเลยเนาะแต่ว่าถ้านี่น้องอ้วนก็สิมีเวลาน้องอ้วนก็สิพาไปรีวิวให้เพื่อนๆหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งเนาะว่าเพิ่นสิสร้างเป็นหยังเนาะแต่น้องอ้วนก็เห็นแบบว่าเพิ่นสร้างโครงสร้างขึ้นมาอย่างบักใหญ่เลยเนาะแต่ว่าก็ยังบ่ได้มีโอกาสไปศึกษาข้อมูลอิหยังเบิ่งเนาะแล้วก็ ช่วงนี้น้องอ้วนก็บ่ค่อยได้ลงคลิปลงหยังเนาะแล้วว่า น้องอ้วนก็อยากถามว่า เอฟ ซี ทุกคนเป็นจังไดบ้างเนาะตอนนี้ก็คือ โควิดเนาะก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าหยังพูดคุยกับน้องอ้วนได้เนาะว่า เอฟ ซี ทุกคนสบายดีบ่หรือว่าเพื่อนๆทุกคนสบายดีบ่เป็นจังใดกันแน่เนาะถึงว่าเฮาบ่ได้เจอกันโดนเนาะ คือน้องอ้วนก็คิดว่านั่งเล่นแบบนี้ซื้อหยังมากินอากาศมันดีว่าสิพาทุกคนย่างไปหาเบิ่งทั้งพูนอีกว่า สวนกับเพิ่นมีหยังที่มา ปรับปรุงหรือว่าตกแต่งใหม่หยังก็ยังบ่ฮู้เนาะตั้งแต่เข้ามาก็คือนั่งเล่นอยู่นี่รู้สึกว่าลมมันเย็นดีเนาะบรรยากาศมันดีหลายก็เลยยังบ่ได้ไปไสเนาะอันนี้น้องอ้วนก็ สิพาทุกคนย่างไปเบิ่งใกล้ๆริมแม่น้ำเนาะ ที่ว่าเอ่อแม่น้ำเจ้าพระยานี่เนาะน้องอ้วนสิพาย่างไปเบิ่งใกล้ๆเนาะโอ้ยลมเย็นทุกคนคนก็มานอนหลายๆเนาะถ้าหยุดถ้าหยุดเต็มวันนี่อ้วนอ้วนก็คือสิอันมาเสาเสือเสาก็ยังมานอนเล่นเนาะ คือแบบบรรยากาศมันดีอีหลีเบิ่งเบิ่งน้องอ้วนสิเทในเบิ่งเนาะ แต่ก็คือบ่ต้องออกไปตากแดดได้ที่ใส่หมวกนี่สิย่างออกไปที่แม่น้ำนี่มันแดดเนาะคนก็หลายเด้เบิ่ง เบิ่งบรรยากาศข้างล่างน้องอ้วนเนาะ สวนนี่ก็เป็นตามานั่งเนาะมานั่งเล่นนี่ร่มเย็นดีขนาดถ้าน้องอ้วนหยุดเต็มมือแล้วน้องอ้วนบอกเลยว่าน้องอ้วนสิไปเสาเสือเขาไปเสาเสือมานั่งเล่นอยู่นี่เบิดมือเนาะซื้อขนมซื้อหยังมากินเนาะมีหมู่มีหยังมานั่งเล่นนั่งคุยกันแบบว่าสนุกดีเนาะอันนี้น้องอ้วนก็สิพาย่างไปเบิ่งทาง ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเจ็บบ่เว้าหลายอยากพาทุกคนย่างไปใกล้ริมน้ำเนาะไปเบิ่งบรรยากาศความเย็นความอิหยังเนาะแบบว่าบรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นเย็นดีขนาดเด้ โอ๊ย อืมบ่ได้เป็นโควิดเด้อทุกคน สำลักน้ำลายเจ้าของ เอาเบิ่งนี่คือน้องอ้วนแทนกล้องหลังให้เบิ่งเนาะคือน้ำก็ระดับน้ำลงหลายเนาะ เออน้ำลงตั้งบักหลายเรือๆน้ำบ่ไหลเด้แต่ก็บ่กล้าลงไปอั่นว่ายน้ำเนาะ ตกลงไปคือสิบ่รอด อันนี้ก็ โคลนเด้อนี่ทุกคนเด้อมีแต่ขี้โคลนเด้อนี่ ขี้ตมมา เบิ่ง แต่บรรยากาศดีเนาะ แต่ตอนนี้มันแดดถ้าให้ดีกว่านี้ก็คือตกตอนเย็นเนาะคือตอนเย็นนี่บรรยากาศดีขนาดเลยลมเย็นดีดีเนาะ โอ้ยขี่ตะเวนเบิ่งผุนแดดจัด แต่ก็บ่ฮ้อนเด้แดดวันนี้ก็บ่ฮ้อนเด้ เบิ่งเบิ่งเด้อ อย่าเสียทุกคนเห็นบรรยากาศอะไรก็แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลย ด้านหน้าเบิ่งนี่ต้นไม้เนี่ยมันสิบ่เย็นเลยมีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ ด้านหน้านี่ก็สิแทนกล้องไปนี่ก็คือ สิเป็นอุโมงค์อิหยัง เขาปลูกเอ่อบวบปลูกอิหยังอะบ่ เขาบอกว่าคนงามๆก็ต้องคู่กับดอกไม้ เห็นอยู่อ่ะดอกไม้งามงามเอ้ยลืมไปตอนนั้น เอฟ ซี บอกว่าน้องอ้วนมักจับนู่นนี่นั่นลืมไปขอโทษเนาะเห็นมันงามกะห้ามใจบ่อยู่เนาะ จะบอกว่า แดดนี่ฮ้อนเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลย คือถ้าไปนั่งอยู่อันใต้ต้นไม้ก็เย็นจะออกมาแบบนี้ แดดนี่แบบว่าเผาแทบไหม้เลยแหละคน จากพายางไปเบิ่งทางพูนน่ะ เบิ่ง งามดีด้วยเนาะเออเบิ่งแต่ว่าคือแดดนี่ยางฮ้อนเลยสิบอกว่าผู้ใดมีครีมทาผิวดีๆโลชั่นกันแดดดีๆก็ แนะนำน้องอ้วนมาในเด้อ เอฟ ซี ทุกคนแนะนำน้องอ้วนมาในเด้อคือน้องอ้วนน่ะเริ่มเขียวแล้วตอนนี้นะ ย่างไปเรื่อยๆเนาะ เออโอกาสย่างไปออกกำลังกายไปนำเนาะน้องอ้วนอยากไปเบิ่งทางพุ่น อันมองเขาออกกำลังกายมึงหานะ เผื่อว่า <laughs> เผื่อว่าได้ออกกำลังกายแล้วก็อาจสิหุ่นดีเบิ่งเนี่ย เบิ่งตอนนี้ก็เริ่มอ้วนแล้วเด้ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งนี่ เอ้าให้เบิ่งเจ้าของไปไสแล้ววันนี้กลับมาแม่ เออ <laughs> โอ้ยเนาะ เฮ้เบิ่งว่าตอนนี้น้องอ้วนก็เริ่มอ้วนแล้วเด้เนาะตั้งแต่โควิดมานี่น้องอ้วนก็ไปเฮ็ดหยังอะ เฮ็ดงานก็คือบ่ค่อยมีหยังเฮ็ดก็ส่วนมากก็สิกิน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 จนอ้วนอะเนาะ แต่น้องอ้วนก็เป็นห่วง เอฟ ซี ทุกคนอะเนาะดูแลสุขภาพนำแน่เด้อเนาะเพราะว่าช่วงโควิดช่วงหยังแบบนี้เนาะ ก็ ทุกคนก็ อยากให้ดูแลสุขภาพหรือว่าดูแลตัวเองอะเนาะ เพราะว่าทุกมื้อนี้ไปไสมันก็อันตรายเนาะ โอ้ มองนี่เป็นตาวิ่งอีดีวะ เด้อ สิวิ่งให้เบิ่ง มันเป็นตา เขาบอกว่าวิ่งออกกำลังกาย มองนี่ที่น้องอ้วนวิ่งเบิ่งเด้อ มันสิเป็น กลมๆงงๆแบบนี้แล้วก็ วิ่งไป วิ่งเร็วอยู่เดี๋ยวนี้ เบิ่ง นี่ โอ้ย ไป ออกกำลังกายดีกว่า โอ้ย แล่นหลายก็เมื่อยเนาะ อยากย่างไปดนๆแต่ว่าใกล้เวลาก็สิเบิดแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้เนาะน้องอ้วนก็ บ่ได้เห็นหยังหลายบ่ได้พาไปเบิ่งหยังหลายเนาะก็คือ เวลามันค่อนข้างสิน้อยเนาะก็เลยพามานั่งเล่นเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติ เอ่อของสวนลมเย็นๆเนาะ ก็อาจสิบ่ได้มีหยังที่แบบว่าน้องอ้วนรีวิวให้เบิ่งมากมายเนาะ น้องอ้วนก็ บ่ได้รีวิวหยังหลายเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สำหรับมื้อนี้อะเนาะ น้องอ้วนก็ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ก็เอาไว้คลิปหน้า ก็ค่อยเจอกับน้องอ้วนใหม่เนาะก็อย่าลืมน้องอ้วนก็อยากฝากทุกคนนั่นแหละเนาะ สุดท้ายก็อยากฝากทุกคนว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตาม Subscribe ช่องสาวอ้วน Channel เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอ้วนเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะและก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยที่บ่เคยลืมน้องอ้วนเนาะสำหรับมื้อนี้น้องอ้วนก็ขอกล่าวคำว่า บ๊ายบายนั่นเองเนาะ